การเข้าสมาธิจนชำนาญ คือการจดจำอารมณ์สมาธิไว้แบบนี้ใช้ได้ไหมครับ
ไม่ใช่หรอกการจดจำสติไม่ใช่จดจำอารมณ์ให้รู้ว่าการรักษาสติของเรารักษาอย่างไร ที่มันต่อเนื่องไม่เผลอไม่พลั้งไม่เผลอ อันนี้ต้องจำให้ได้ วิธีที่เราจะ มีสติมีได้อย่างไรเช่นหลวงตามหาบัวท่านเคยเล่าว่าท่านเคย เคยจิตเสื่อมสมาธิท่านเสื่อมเพราะท่านเอาเวลาไปทำกลดอยู่เดือนหนึ่งเวลานั้นท่านไม่ได้เจริญสติเลยท่านมัวแต่ทำแต่กรดคิดแต่เรื่องกรด พอถึงเวลาจะเข้าสมาธิก็เข้าไม่ได้ เพราะว่าท่านลืมวิธีเข้าไป พอท่านมารู้เรื่องอีกทีว่าเมื่อก่อนท่านเข้าได้ยังไงท่านว่าอ๋อเราต้องใช้พุทโธพุทโธ ต้องต้องเจริญสติท่านก็เลยกลับมาเจริญพุทโธตั้งแต่ตื่นไปจนหลับเลย ถ้าหลังจากนั้นไม่กี่วันจิตก็กลับเข้าสู่ความสงบได้ งั้นเราต้องรู้จักเหตุที่ทำให้จิตสงบเหตุที่ทำให้จิตสงบก็คือสติ วิธีเจริญสติของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันบางคนอาจจะใช้พุทโธบางคนอาจจะใช้ดูลมหายใจเข้าออกบางคนอาจจะใช้ดูการเคลื่อนไหวของร่างกาย ก็สุดแท้แต่ แต่ต้องมีสติถ้ามีสติแล้วก็จะสามารถหยุดจิตให้จิตเข้าเข้าสู่ความสงบได้
ถ้าเรามีภาระหน้าที่อยู่ทางโลก แล้วไม่อยากให้มีความทุกข์มาก แต่ก็เข้าใจว่ายังไงก็มีการกระทบในทุกๆเรื่องเป็นธรรมดา ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง แต่ถ้าใช้สมาธิปัญญาอย่างเด็ดขาดจริงๆ จะพออยู่กับโลกอย่างไม่ทุกข์ คือสามารถวางเฉยได้กับเหตุการณ์ต่างๆได้อย่างพ้นทุกข์ไหมเจ้าคะ เพราะตอนนี้โยมพยายามทำอยู่อย่างรู้ สักแต่รู้ และจะเพิ่มสมาธิให้บ่อยยิ่งขึ้นเจ้าค่ะ
ก็ต้องดูว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหมือนดินฟ้าอากาศ เราไปควบคุมบังคับเขาไม่ได้ ฝนจะตกแดดจะออกอากาศจะหนาวจะร้อนเราไปสั่งเขาไม่ได้ เราจะเจอคนแบบนั้นแบบนี้เขาจะทำอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ไปควบคุมบังคับเขาไม่ได้เหมือนดินฟ้าอากาศ เราก็อย่าไปอยากควบคุมบังคับของเขาไปเราก็เฉยๆไปเท่านั้นเองใจเราก็จะไม่เดือดร้อน
ถ้ามีความไม่สุขสบายเกิดขึ้นในร่างกาย เราก็รู้ว่ามันเกิดขึ้นเฉยๆ แล้วก็วางเฉย อย่าไปอยากให้มันหาย เพราะเราไปห้ามเขาไม่ได้ หมดเหตุปัจจัย เดี๋ยวเขาก็เลิกปวดเมื่อยเอง ทำอย่างนี้ได้ไหมครับ
ก็ลองทำดูสิทำได้หรือเปล่า